โอ้โห ขาย ขายลูกแมวเหรอคะ ลูกหมาด้วยเหรอคะ โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะ ว้าว ตัวเท่าไหร่คะ
หนึ่งละห้าสิบค่ะ
ตัวละห้าสิบเหรอคะ ว้าว แล้วลูกหมาล่ะคะ ขอดูลูกหมาหน่อยได้ไหมคะ
ลูกมา หนึ่งร้อยเก้าพันแปด
<laughs> หนึ่งร้อยเก้าพันแปด คืออะไร <laughs> ขอดูลูกหมาหน่อยนะคะ ไหนเอาลูกหมาออกมาให้ดูหน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอคะ
เงินไม่ได้ค่ะ
อุ้ย จะซื้อตัวไหนดีนะ อืม
ก็น่ารักนะคะ
ไข่ก็น่ารักเหรอคะ ว้าย มีไข่ไดโนเสาร์ด้วยเหรอคะ งั้น งั้นซื้อลูกหมาค่ะ ข้างในมีอะไรบ้างคะ
ไม่ต้องเปิดดูเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดดูค่ะ
อ๋อ ก็ขอดูของก่อนไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อฮะ
อย่าค่ะยัง
โอ้เอาลูกแมวดี เอาอันไหนดีนะ ตึ้ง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 เลือกอันไหนดี ตึ้งตึ้งตึ้งเอาลูกหมาค่ะ นี่ค่ะเงินค่ะ
เงินเท่านี้ไม่พอหรอกค่ะ
แม่ค้า เงินไม่พออีกเหรอคะ แม่ค้าลดให้หน่อยสิ ได้ไหมคะ
ลดไม่ได้ค่ะ
ลดไม่ได้ แม่ค้า ฉันตังไม่พอค่ะ งั้น งั้นวันอื่นฉันค่อยมาซื้อนะคะ ฉันจะไปเก็บเงินหยอดกระปุกออมสินก่อนค่ะ โอ้ยเงินไม่พอค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะเก็บเงินแล้วกลับมาซื้อนะคะ
มาซื้อ มามา มาซื้อตอนนี้ก็ได้ค่ะ
เงินไม่พอค่ะแม่ค้า
มาซื้อตอนนี้ก็ได้ค่ะ
อ้อวันนี้เงินเหลือมาหนึ่งร้อยบาท เอามาหยอดกระปุกออมสินดีกว่า จะได้มีเงินไปซื้อของเล่นนะคะ ประหยัดอดออมเงินเหลือมาเราก็จะใส่ออมสินนะคะ เวลาอยากได้ของเล่นอะไรจะได้เอาไปซื้อ อ่า เล็งของเล่นไว้แล้ว เดี๋ยวจะกลับไปซื้อ อ่า หลายวันผ่านไป ฉันก็เก็บเงินได้เยอะพอที่จะกลับไปซื้อของเล่นร้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ได้เอาเงินไปซื้อของเล่นนะคะ ว้าว ฉันมีเงินเยอะแล้ว โอเค ไปซื้อของเล่นกันค่ะ อ่า ดีใจจังเลย หลังจากที่เก็บเงินมานาน ในที่สุดฉันก็ได้กลับมาซื้อของเล่นร้านนี้แล้ว แม่ค้า แม่ค้าจ๋า โอ้โห หมาตัวนี้ยังอยู่เลยเนี่ย ฉันขอซื้อจ้า
คืออะไรคะ
ลูกหมาตัวนี้จ้า
เอาไปเลยค่ะ
นี่ค่ะเงิน อ่า
สิบเกา
อ่า พ้อใช่ไหมคะแม่ค้า พอไหมแม่ค้าจ๋า
สิบเก้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบพอค่ะ
อ่าเย้เห็นไหมคะ ฉันประหยัดอดออมจนมีเงินมาซื้อเจ้าลูกหมาแล้ว ดีใจจังที่มันยังอยู่ งั้นฉันไปแล้วนะแม่ค้าจ๋า บ๊ายบาย ขายดีๆนะคะ
เอาเงินไปด้วย
ว้าว อุตส่าห์เก็บเงินตั้งนานในที่สุดก็ได้มาเจ้าลูกหมาน้อย ไปแกะดูดีกว่า จึ้ง ว้าว อุ้ยทางนี้ก็เปิดได้ด้วยเหรอเนี่ย เออ ว้าว มีอะไรบ้างนะ อุ้ย มีลูกหมา น่ารักจัง โอ้ อือหือ อันนี้เอาไว้ใส่เวลาไปเที่ยวด้วยกันนะ มีถาดอาหาร
Wow.
มีอาหาร ง่ำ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 เล่นอย่างนี้นะเอง โอ้ อันนี้คือน้ำหอมเหรอ จุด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 อุ้ยมีไดร์เป่าผมให้ด้วย
Wow.
ว้าย น่ารักที่สุดเลย หล่อแล้วจ้า ตึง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  เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้จักประหยัดอดออม เก็บเงิน เราก็จะสามารถซื้อของที่เราอยากได้ ด้วยเงินของเราเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย